ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Gaga เวลตี้ ยาคลายเครียดนะคะ สวัสดีครับ ลูก สวัสดีครับ เป็นยังไง เอ้ย เรียบร้อยจังเลย ฮะ เป็นไงลูก เป็นไง เอ้ย เป็นหยังครับ มาเฮ็ดหยัง ผมเฮงสงสัยอยู่นี่ มาหาผมติครับ ลูกหล่าเว้านำแม่แน่ ฮะ ลูกหล่าชื่อหยัง ชื่อจอนนี่ครับ จอนนี่ จอนละ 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 จอนนี่ จอนนี่ได้จักปีแล้วลูก จอนนี่ จอนนี่ครับ จอนนี่ครับ จอนนี่ลิ้นสีชมพู จอนนี่รูปหล่อ กินข้าวหรือยัง จอนนี่กินข้าวยัง จ้า
เอาลงให้ไว้ยายจักสามหกขวดเด้อ
จ้า จ้า
บ่ทันได้เข้าเมียแหม
จ้า เดี๋ยวไปลงให้
จ้า เปิดเข้าไปโลด
จ้า อ้าว สวัสดีจ้า
จ้า
มาแต่ไสค่ะนะ
มาแต่สวน
โอ้ย แต่ขี่ดีแท้รถแหม แต่ขี่สำบาย แต่ไรบ่ได้ขี่ไว ขี่ไปง่ายๆ ดีฮะ งามๆ รถสวยๆ จอนนี่ครับ จอนนี่อยากขี่รถไหมลูก จอนนี่ครับ เอาแยกหาหยังจอนนี่ ฮะ จอนนี่ไปไส โอ้ย ผมสินั่งเล่นครับ ผมสินั่งเล่นครับ จอนนี่ เอ้ย จอนนี่มาฮู้แท้ แม่ไปกันเด้อ แม่ไปกันเด้อ จอนนี่เด้อ จอนนี่คือทรงเหงาแท้ลูก ผมก็จังซี่ล่ะครับ ผมมีหน้าที่ดูแลบ้านครับ ผมออกมาเล่น อากาศกำลังเย็นครับแม่ ผมเลยออกมาตากลม น่า รถไปอีกแล้วคันหนึ่งครับ ผมออกมาเล่นครับ เอา แม่ไปเด้อล่ะ จอนนี่เด้อ จอนนี่ แม่ไปก่อนนะครับ จอนนี่ จอนนี่ น่า ทันมาแล้ว ไปก่อนนะ บ๊ายบาย